เขียวๆว่าสวนเปียสวยหมดนะ
เนี่ยมันถึงขั้นบันได
แนะนำเลยนะคะ
อย่างเงี้ยถ้าไม่วางมันลงอย่างเงี้ยนะเพื่อน่นะ
ร้านกาแฟ เปิดใหม
อ่า
ไม่วาง
ค่ะอยู่
ไม่วาง หรือเชียงดาวอ่ะ
แม่ริมเมืองแก้วนะค
อ่า
ลองไปดูเชียงดาวเชียงดาวมันอาจจะพอหาได้อยู่นะเชียงดาวแต่ไม่ได้ฝั่งทาง
ะ สวยเลยเป็นแนว
ดอยหลวงนะ
อ่าอีกฝั่ง
ฝั่งขวา
อาร์ตอาร์ตนะคะ
หนึ่งขวา
ก็แต่มันไม่ได้ใกล้เรือหลวงเท่าไหร่นะ
ดูเลยค่ะดู วันนี้ฝนตกค่ะ
แต่ว่าฝั่งขวา
อากาศดี
แต่พันปีอันนี้ถ้าไม่นั่งข้ามบันไดนะถอย สมมุติเราถอยอยู่นะอยู่ตรงด่านประจำยาเสพติดเชียงดาวแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา
อ่าอ่า
หลังจากให้มีโค้งแล้วก็จะเริ่มเหมือนดอยขนาด
ดูเลยค่ะ เป็นโรงเรียนสอนทำขนมด้วยนะค
อ่า
โอเค
ะ
ขวาแรก แน่แล้วอย่างนะจำไม่ได้นะ
นั่นคือ
ค่ะ อันนี้ภายในร้าน
แต่เราไม่ได้ข้ามบันไดไปทำความน่าสนใจอย่างดี
นี่เลยค่ะ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ
แล้วเหมือนกับวิวแม่น้ำปิงง่ายๆหรือไม่ได้ขึ้นถึงน้ำปิง แล้ว
เก้า
เพราะว่า
นี่เลยค่ะ เป็นแนวแนวนี้นะคะ ค่ะ สวยเลย อากาศดี ร่มรื่นนะคะ ธาราพาทัวร์ แนะนำเลยค่ะ แนะนำบอกต่อเลยนะคะ ค่ะ
แล้วมันทำเพื่อศาสนา